พี่น้องมาเล่นกับธรรมชาติพี่น้องดู น้ำเป็นน้ำแข็งพี่น้องเหยียบบ่ได้เดิ ทางใต้ยังเป็นน้ำอยู่เห็นบ่จ้า สะใจแฮงบ่ซุมเจ้าว่า โอ้น่ะ มาเคาะเล่นเซย เออ ฟงใส่เจ้าของ เอา อึดเวียกบ่ซุมหมู่นี่บาด มาขันมาหาเคาะน้ำแข็งเล่น เอาพ่อไป เฮ้ย บ่แข็งบ่แตกแล้ว หม่องหั้นมันหนา พุ่นพี่น้อง น้ำแข็งอีกโซนหนึ่งได้ค่ะนี่ โซนนี้งามงามพี่น้องดู พี่ก่อนใส่พี่น้องเบิ่งน้ำจะมันงามมา มายองรอห้วยออกกำลังกายพี่น้อง มื้อนี้มาอีกโซนหนึ่ง ธรรมชาติงามแฮง เอา เดี๋ยวมาทางนี้พ้อเห็ดอีโนจิพี่น้อง เนี่ย แล้วก็สิเกิดกะมี อีโนจิ ก่อนนี่เฒ่าแล้วจ้า เฒ่าแฮง เอา ไปค่ะ แล้วสิพาพี่น้องย่างชมห้วย ห้วยน้ำ งามแม่พี่น้อง ดู น่ะ ได้มันแข็งกว่านี้ก่อนห้วยนี่ ยี่ก่อนบ่เคยมา มาย่างเด้อ มื้อนี้มาพ้อเป็นมื้อแรก ลัดมาจั่งใดมาพ้อห้วยพี่น้องนะ เดี๋ยววันให้มันเป็นน้ำแข็งนะ ยี่ก่อนจะมาพาพี่น้องเดิน เดินบุงนี่ มาเดินห้วยบุงนี่กันพี่น้อง ตอนนี้เฮาย่างเลาะๆไปเบิ่งก่อน สาธุ ธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์อีหลีเด้อพี่น้องเนาะ เอาให้เบิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ จะแม่นเป็นอะไรที่ธรรมชาติมากเนาะ โอ้ย อันนี้ต้นอันนั้นต้นนี้ ต้นแนวกินต้นพี่น้อง จังนั้นก็สิเป็นหมากเป็นดอกย่อยหยับย่างอยู่นี่ต้นนี้ มื้อนี้แม่นเบิดต้นนี้ เขาเอิ้นต้นอัน ต้นอีหยังดอกอยู่เฮียนยายก่อนก็ปลูกไว้อยู่เนี่ย เนี่ย ไปแต่ซ้ายจั่นพี่น้อง ตาลาย โอ้ย พี่น้อง นี่แล้วมาย่างจั่งซี้ก็ธรรมชาติจั่งซี้แล้วผู้ขามัก เนี่ย พี่น้อง แม่นหยังล่ะนั่น บ่แม่นเห็ดบ่น้องอีเหลืองๆ ย่างไปเบิ่งดูนั่น อยู่เงาไม้น่ะ คืออะไรอ่ะ ไปดูสิ นู่นน่ะ พี่น้อง เบิ่งวิว เบิ่งวิวห้วยนำกันพี่น้อง ป๊าด มักต้นไม้แม่ มึงแน่ต้นไม้แม่ ต้นไม้ฝั่งห้วยแม่จ้า กระดาษเหรอ อุ้ย มึงเนาะ ห้วยนี่บ่ใหญ่ทอห้วยอัน ใกล้ๆบ้านยายก่อนพี่น้อง ห้วยนี่อยู่ไกลไกลที่นี่ยายก่อนมาบ่ไกลเลย ย่างย่างย่างจนว่า อันนี้ต้นเชอรี่ต้นนี้อี ต้นเชอรี่อยู่ฝั่งห้วยต้นนี้นี่ ต้นเชอรี่ อันนี้เป็นอัน ฝั่งห้วยนี่ทั้งเทิงเป็นคอกม้าเขาเจ้าดิพี่น้อง คันเขาเจ้ามีม้ามาย่างบ่ได้ดิค่ะนี่ม้าเขาเจ้าสิแล่นมาซน ตอนนี้มันเป็นน้ำแข็งอยู่ ม้าก็เลย อยู่เฮียนเนาะเขาจะเอามันไปไว้บ้าน คนก็เลยสามารถมาย่างเล่นห้วยได้พี่น้อง นี่นะ อ้อมห้วยไปยังเสียพี่น้องมึงต้นไม้นะ มันมีเห็ดเกิดอากลากอยู่แต่เทิงหันน่ะ มันได้ต้นไม้ใหญ่ไหม ตะนายบ่พี่น้อง โอ้ย ใส่ ตาดีแท้ไหนไหนไหน เห็ดอะไร ไหนไหนไปดูสิ เดี๋ยวไปดูเห็ดเมื่อกี้บอกว่ามีเห็ดอะไรอยู่ตรงนี้ โอ้ย อุ้ยอีโนกีเทา เฮ้ย เทาเก้ากึกดำปื้อปื้อพี่น้องฮะน่ะ เกิดจะพ่อวอพระตาแล้ว ไป ถ้ามันบ่เป็นน้ำแข็งยางบ่ได้ดิพี่น้อง เพราะว่า มันสิลม แต่นี่ถ้ามันเป็นน้ำแข็งขี้ตมก็เป็นน้ำแข็งมองได้เป็นขี้ตมก็เป็นน้ำแข็ง ย่างได้เล่นเซ้ยแหละพี่น้องเอ้ย ถ้ามันโอ้ย มันเป็นธรรมชาติที่สวยงามเนาะจ้ะเป็นแบบ โซนนี้งามอีหลีพี่น้องมึงดู ใบไม้ตะลักหักพังฮอดหน้าเห็ดเดี๋ยวก่อนว่าเป็นเห็ดเพาะบ่อยู่โฮมนี่เหรอ มันมาเก็บเห็ดเพาะติพี่น้อง มันน่ะ เป็นตาย่างเป็นตา อันนี้เขาก็อุ๊ย นั่นไงก่อนเจอเห็ดแล้วพี่น้องแต่ไม่ลงไปเอาหรอก มันต้องลงน้ำตรงนั้นลงไป นะคะลงไป ย่างไปพี่ เอา แดดอ่อนๆ แดดสิตกดินได้แต่เว้นสิตกดินได้นี่ เอาพี่น้อง เอาไปแล้วค่ะ พาพี่น้องมาซ้ำนี่ละเด้อ อัน เดี๋ยวแต่พ่อ ได้ดีๆแปลกๆจะสิเอามาให้เบิ่งน้ำดอกพี่น้อง ไปพ่อ ที่ไหนที่มันสวยเขาค่อยชมกันต่อเนาะ อุ๊ยอันนี้คือรูอะไรอ่ะ เอาว่าจะปิดแล้วเห็นรูอะไรแปลกๆแล้วมาดูสิ เป็นรู โอ้ยพี่น้องเห็นหูหนูติค่ะนี่ พี่น้องเห็นหูบ่ คือหูงามแท้ล่ะ รูหนูนะนี่นะ นี่ หูสึงวึงอยู่ นี่ให้มันเข้าไปหูนะให้มันจ่อยมาอยู่นั่น ให้มันจ่อยมาอยู่พี่น้อง หนูหูหนูหูหนูน้ำ ขึ้นมา ไม่ล่มลงไปในห้วยบรึงทึงทั้งเอ้ย เป็นตะปลาหลายแล้วข้างนอกนี่เนาะ ไปค่ะเอาไปเบิ่งหมองอื่นกันต่อไปจ้าพี่น้อง นี่พี่น้องแถวนี้ แถวนี้มันเป็น ป่าชายเลนนะคะ อันนี้เป็นโคกหมวกอยู่นะน้ำแข็งเลยค่ะนะ น้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งขาวกัวนัวอยู่พี่น้องหนาวเย็นนะคะ นี่ส่วนนี้สิเป็นป่าชายเลนมาทั้งหมดเลยพี่น้อง เนี่ยถ้ามัน ไม่ละลายนะยายกรจะพาพี่น้องเดินตะลุยเข้าไปในนู้นนะพี่น้องนู่น เดินเข้าไปในเกาะกลางชายเลนน่ะ เพื่อที่จะไป หาลุ้นดูเห็ดที่มันเกิดตามขอนไม้น่ะนะไม้แต่ละหักพังลงมาจะมีเห็ดได้พี่น้องน่ะนะ เสียดายมาเจอ ห้วยนี่ซาไปเนาะมาเจอมันละลายแล้ว เสียดายอยู่นะ พี่น้อง ห้วยน้ำ ห้วยน้ำเป็นป่าชายเลนไปหมดเลยมันบ่เลิกดอกค่ะนั่นไหนมันเห็นหญ้าอยู่ แต่ว่าก็ไม่กล้าลงไปเนาะเพราะว่า ไม่อยากเปียกได้ขันเปียกเย็นเป็นน้ำแข็งก็บ่เอาอยู่ได้เนาะ นั่นน่ะมึงดูหลอดนี่ ห้วยเป็นน้ำแข็งเอ้ยอันนี้มันเป็น อันนี้เลยตัวนี้ พุ่นพี่น้อง เข้าไปพุ่นก็สิเป็นที่อยู่อาศัยของนกหนูปูปีกเนาะ ไปกันต่อค่ะที่รัก มาให้ชมพอหอมปากหอมคอนะคะเป็นธรรมชาติที่แบบ น่าทึ่งนะ เป็นน้ำเป็นหยังเป็นน้ำแข็งไปเบิดทิบ เธอจะไปเดี๋ยวมันจะตกน้ำขึ้นมา ไปค่ะ ชมห้วยน้ำแข็งค่ะ ป่าชายเลน ป่าชายเลนนะคะ เป็นน้ำแข็งไปเบิดที่พี่น้องเอ๋ย นะคะ หนาด้วยนะคะแต่ไม่กล้าลงนะคะ พาพี่น้องชม ป่าชายเลนเป็นน้ำแข็งเจ้าค่ะ เป็นธรรมชาติมากๆเลยไหมคะ ธรรมชาติสวยค่ะ ไปจ้า เป็นน้ำแข็งหมดเลยเจ้าค่ะ ป่าชายเลนเป็นน้ำแข็งสวยงาม อู้ ว้าว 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 ลงไปเดินในน้ำแข็งกันไหม ถ่ายป่าสวยๆ ให้ชมค่ะ สวยงามมาก ไปจ้า